ชุดนี้เนี่ยใส่สบายไหมคะ
ร้อนมากค่ะ แต่ก็สู้ค่ะ
วันที่ 9 กรกฎาคม 2564 ที่บริเวณแคมป์แรงงานก่อสร้างหลังห้างสรรพสินค้าโรบินสัน อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ซึ่งมีคนงานก่อสร้างเป็นแรงงานต่างด้าว สัญชาติกัมพูชาและเมียนมา มีใบอนุญาตถูกต้องทั้งหมดจำนวน 202 คน มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน 117 คน ตามนโยบายของนายไมตรี ไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราได้ให้ปิดแคมป์แรงงานแห่งนี้ ปรับเป็นสถานที่พักคอยสำหรับกักตัว และคัดกรองผู้ป่วย แยกออกไปรักษานั้น วันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราได้ส่งทีมงานจากโรงพยาบาลพุทธโสธรพร้อมด้วยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมือง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และเจ้าหน้าที่อนามัย พร้อมด้วยอุปกรณ์คัดกรองเชิงรุก และรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ ผู้ปฏิบัติงานทุกคนสวมชุด PPE สีขาว เพื่อป้องกันการติดเชื้อ โดยมีแพทย์หญิงสราพรมัธยาตรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธโสธรเป็นหัวหน้าคณะทำงาน มีภารกิจเพื่อคัดแยกผู้ป่วยที่มีอาการ และผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เพื่อรักษาตามอาการ และดูแลไม่ให้มีอาการรุนแรง
อ๋อภารกิจวันนี้ค่ะคือทางโรงพยาบาลพุทธโสธรร่วมกับ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอค่ะโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลของโสธรนะคะ เรามาตรวจคัดกรองอาการของผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด ที่อยู่ในแคมป์อะค่ะเพื่อแยกว่าผู้ป่วยคนไหนเป็นผู้ป่วยที่เสี่ยงสูงหรือผู้ป่วยที่ไม่มีอาการเพื่อเราจะได้เลือกเอาผู้ป่วยที่มีอาการเสี่ยงสูงเนี่ยจะได้มา ทำการรักษาโดยการให้ยา
ที่เห็นอยู่นี้คือนางนงนุช คำมณี
ค่ะ
พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ
ที่แคมป์ ค่ะ
โรงพยาบาลพุทธโสธร ตัวเล็กนิดเดียวแต่เป็นนักรบชุดขาวที่ลุยงานที่เรือนจำจังหวัดฉะเชิงเทรามาแล้ว
ร้อนมากค่ะ แต่ก็สู้ค่ะ
ซึ่งเรือนจำจังหวัดฉะเชิงเทรามีผู้ป่วยติดเชื้อถึง 2,586 คน ปัจจุบันรักษาหายแล้ว 2,532 คน อยู่ระหว่างรักษา 13 คน คลัสเตอร์เรือนจำจังหวัดฉะเชิงเทราได้ผลเป็นอย่างดี ต้องมาปฏิบัติภารกิจที่แคมป์แรงงานก่อสร้างแห่งนี้
ค่ะก็ ต้องบอกว่า ทางทีมโรงพยาบาลพุทธโสธรนะคะพวกเราเนี่ย
เมื่อถูกถามว่าชุดที่สวมอยู่ร้อนไหม ตอบว่าร้อนมากแต่ก็สู้นะคะ
เป็นบุคลากรสาธารณสุขนะคะที่ยินดี
และยังฝากมายังชาวฉะเชิงเทราว่า
ที่ ก็เสียสละนะคะ
ไวรัสโควิดป้องกันได้
ที่จะให้
หากทุกคนช่วยกันดูแลตัวเอง
พี่น้องประชาชนของชาวแปดริ้วนะคะให้ปลอดภัย
สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ
จากโรคโควิดค่ะเราก็
ไม่ไปในที่เสี่ยง และฉีดวัคซีนเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง
ทั้งด้านรักษาส่งเสริมป้องกัน ค่ะ เรา ประชาชนทุกคนนะคะรักษาตามแนวทางมาตรการนะคะ สวมแมสนะคะล้างมือนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างนะคะก็สามารถจะช่วยบุคลากรสาธารณสุขได้แล้วค่ะ
การคัดกรองเชิงรุกสำหรับแคมป์แรงงานก่อสร้างแห่งนี้ ส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาและเมียนมา จะมีเจ้าหน้าที่ล่ามมาช่วยแปล เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง และเพื่อให้การตรวจสอบโรคเป็นไปอย่างได้ผล ขณะที่บริเวณไม่ไกลจากสถานที่คัดกรองเชิงรุก มีเต็นท์ของเจ้าหน้าที่ที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่ออำเภอเมือง บูรณาการทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจ อสม.มาคอยเฝ้าระวังจัดเวรยามตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชุมชนโดยรอบ
ชื่ออะไร
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย เธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ